ปีหน้า เช่นมีโอลิมปิกแมน แล้วก็มีมอเตอร์โก แต่โดยเฉพาะมีดร.กำพล ก็มีบริษัท Bio Consult แล้วก็ต่อมาก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องพวก Wellness เดี๋ยววิดีโอจะโชว์ให้ต่อไปนะครับว่าเราจัดกันได้ยังไงว่า เราจะโปรโมทเรื่อง โดยเฉพาะปีหน้าเนี่ย Wellness เกี่ยวกับเรื่องเพื่อสุขภาพแล้วก็ medical cannabis กัญชาเพื่อการแพทย์ เราก็จะให้ความรู้ว่าการใช้กัญชาเนี่ยให้มันถูกต้อง แล้วก็ให้มีในด้านการรักษาต่างๆพวกนี้ อันนี้มันสำคัญมากก็คือเป็น งานเทศกาลที่เราจะจัดขึ้นเพื่อกัญชาและการแพทย์ แล้วก็ท่องเที่ยววัฒนธรรมท่องเที่ยวเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องวัฒนธรรมอะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่า นักท่องเที่ยวช่วง
Central in making CMC and CWTC 2024 a reality.
แล้วก็เพื่อจะได้โปรโมทไปทั่วโลกงานเทศกาล กัญชาเพื่อการแพทย์
ที่ได้มีโอกาสมาร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้ ความเป็นมาในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เราตระหนักว่า หลังจากเราประสบ เรื่องของโควิด ที่ทำให้ธุรกิจต้องหยุดชะงักลง ก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อน ให้มีการนำเอาเรื่อง Wellness Tourism มาทำรายได้คืนกลับ ให้ประเทศไทยฟื้นในภาวะเศรษฐกิจ ตอนนี้ขออนุญาตเรียนทุกท่านให้ทราบว่า Wellness ต่างกับ Medical กับ Tourist ธรรมดาอย่างไรก่อนนะครับ คำว่า Medical Tourism เนี่ยคือการที่คนต่างประเทศมารักษาในประเทศไทย เพราะเชื่อมั่นในความสามารถของแพทย์ไทย ทางโรงพยาบาลแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย เราก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเป็น เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแนวคิดในการป้องกันมานำ เราก็จะป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคร้ายแรงต่างๆได้ อีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ ก็คือโรคเรื้อรังที่เรียกว่า
ที่คณะผู้จัดงานเนี่ยได้เลือกเมืองพัทยาในการจัดกิจกรรม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีการไปร่วมงานกันเนี่ยไป2ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งก็จัดกันที่งาน ในช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการ ใช้กัญชาเพื่อสุขภาพนะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยท่านประธานแจ็คกี้เองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของเมืองพัทยานะครับ ในปีหน้าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยหลังจากวันไหลพัทยาเนี่ยก็จะมี2กิจกรรมเกิดขึ้นนะครับ ก็กิจกรรมแรกก็คือจัดงานที่ห้างรอยัลการ์เด้นนะครับ ในช่วงวันที่ 21 ถึง 24 เมษายน ตรงนี้ก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับมุ่งหวังนะครับ ซึ่งพัทยาเองก็ อย่างที่เคยได้กล่าวไปครับซึ่งทาง EDC เองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นศักยภาพตรงนี้ของพื้นที่อำเภอบางละมุงแล้วนะครับแต่ในพัทยาเองเนี่ยนะครับเราก็มี ที่จะมุ่งเน้นนะครับที่จะทำให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีความครอบคลุมทุกมิตินะครับก็มิติแรกก็ทางด้านสุขภาพส่วนวันที่ 25 ถึง 28 เมษายนเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เกิดความยินดีที่จะร่วมกันในการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะวันนี้เราก็ได้ให้ซึ่งเราก็คิดว่า เอกชนเนี่ยมีความพร้อมนะครับแล้วก็ได้องค์ความรู้ many country that has been in this meeting. So on behalf of the mayor of Pattaya and have income from health tourism in the future นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
Thank you, Mr. Ngam Pichet. And now
แบนนะครับก็กับผมในนามตัวแทนของคุณลลิตาวิมลพันธ์นะครับผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นพลาซ่า ในการนี้เรายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่ได้สนับสนุนพื้นที่ให้คุณแจ็คกี้ได้จัดงานของตัว Wellness Culture นะครับ 2024 ที่จะถึงนี้นะครับ ผมบอกว่าพัทยาก็จะนอกเหนือจากเป็นเมือง entertainment แล้วก็ยังเป็นเมืองของ Wellness Center ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผมก็อยากขอให้อวยพรนะครับสำหรับให้ท่านผู้บริ
Behind everything, every time with the money or with the all my staff support, Mr. Jackie and the
Leading the national charter, and he doesn't like to lose at
1, 2, 3.
นี่วันแล้ว One. เออ เออนี่เหรอมาสู้
Thank you.
Yeah สามครับ โอเค